ณ วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี มีสามเณรรูปหนึ่ง จุลปันถกะ เป็นน้องชายของพระมหาปันถกะ เดิมทีเป็นบุตรของพราหมณ์ผู้มั่งคั่ง แต่เมื่อได้สดับธรรมจากพระพุทธองค์แล้ว เกิดความศรัทธาอยากบวชเป็นสามเณร แต่ปัญหาก็คือ จุลปันถกะ มีปัญญาท่องจำอ่อนมาก ไม่สามารถจำพระคาถาสั้นๆได้เลย แม้แต่ประโยคง่ายๆ ที่พระพี่ชายให้ท่อง วันแล้ววันเล่า เขาก็ลืมจนหมด พระมหาปันถกะ ผู้เป็นพี่ชาย เริ่มท้อใจ จึงพูดว่า เธอไม่บังควรอยู่ในเพศบรรพชิต ออกไปเถิด สามเณรน้อย เกิดอาการเสียใจอย่างยิ่ง น้ำตาคลอ คิดว่าตัวเองคงไร้ค่า ไม่คู่ควรต่อการบวช วันนั้นเอง พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณ เสด็จมาหาสามเณร แล้วตรัสปลอบใจว่า ดูก่อน จุลปันถกะ อย่าโศกเศร้าไปเลย จงอยู่เถิด เราจักเป็นอาจารย์ของเธอเอง จากนั้นพระพุทธองค์ทรงประทานผ้าเช็ดหน้าให้สามเณรแล้วตรัสว่า จงนั่งในที่สงัด แล้วกำหนดบริกรรมเพียงคำว่า ระโชหะระนัง ซึ่งแปลว่า ผ้าเช็ดธุลี หรือผ้าที่นำฝุ่นออกไป สามเณรปฏิบัติตามทุกๆวัน ผ้าเช็ดหน้านั้นจากที่สะอาดก็ค่อยๆสกปรก มีคราบเหงื่อใครและฝุ่นละออง สามเณรจึงได้สติแล้วคิดว่า กายนี้ก็เช่นกัน ยอมเปื้อนธุลีคือกิเลส ต้องชำระด้วยการภาวนา เมื่อเพียรภาวนาเช่นนี้ จิตก็ค่อยๆสว่าง จนในที่สุด สามเณรก็บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ ความรู้แตกฉาน4ประการ ซึ่งเป็นปัญญาที่รู้แจ้ง ช่วยให้พระอรหันต์สามารถปฏิบัติธรรมได้ถูกต้องและชัดเจน สามเณรจึงได้บรรลุ เพราะฝึกสมาธิ ภาวนาจนจิตใจแยกแยะได้ถูกต้องเต็มที่ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า แม้จะมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี แต่เป็นผู้โง่เขลา ไม่รู้ธรรม ไม่ตั้งใจภาวนา ก็ไม่ประเสริฐเท่ากับผู้มีปัญญา มีสมาธิอยู่เพียงแค่วันเดียว คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่อายุยืน แต่อยู่ที่การใช้เวลาอย่างมีปัญญา แม้จะดูโง่ แต่ถ้ามีศรัทธาและมีความเพียร ก็สามารถบรรลุธรรมได้ ความโง่ที่แท้จริงคือการไม่ภาวนา ความฉลาดที่แท้จริงคือการเห็นธรรม